ตระก,กูลโชคกเสถียรค่ะสโลชากินิกค่ะก็วันนี้มารับรางวัลนะคะก็มาแสดงความดีัอบอบลสองจริงๆแล้วสโลชากินิกก็ใช้อยู่นะคะวันนี้รับเดี๋ยวบนเวทีเจอกันค่ะยอดสูงสุดนะคะหนึ่งในสของประเทศไทยนะคะคือจริงๆแล้วการใช้โบททอกของแท้เนี่ยเดี๋ยวจะฝากทุกคนไว้เลยนะ ถ้าของไม่แท้ถ้าไม่จําเป็นก็อยากเข้าไปใกล้ดีกว่าค่ะแต่ถ้าของแท้มันมีให้ใช้แล้วราคาไม่แรงมีคุณภาพผ่านออยเราก็ควรจะใช้ใช่ไหมคะอีกอย่างหนึ่งนะคะก่อนก่อนที่จะจะจะใช้อะไรเราเช็คเราตรวจสอบได้สําหรับสโลชาคลินิกเองเนี่ยเช็คที่บอลซองเลยค่ะยอดเยอะที่สุดแล้วมีทั้งโบท็อกทั้งฟิลเลอร์วันนี้รู้สึกว่า11ปีบอลซองเนี่ยเขาเปิดตัวนี่ด้วยนะคะ ตัวฟอเรคค่ะฟิลเลอร์ฟอเรตัวนี้ดีมาก mm hmm. เขาทําวิจัยแล้วมาให้ที่สโลชาคลินิกทดลองการทําวิจัยเป็นตัวที่ดีใช้มาหลายตัวแล้วนะคะตัวนี้ก็คือแบบเหมือนฟิลลิ่งการฉีดแล้วก็อย่างนึ่งก็คือภาพที่ออกไปนะคะก็คือสวยแล้วก็ดูดีที่สําคัญก็มีออยทุกหยดด้วยนะคะใครที่สนใจกับ ต้องติดต่อที่บอลซองเองนะคะไม่ต้องมาติดต่อที่สโลชากินิกแต่ถ้าเกิดใครอยากให้สโลชากินิกเรายินดีรับใช้ค่ะขอบคุณนะคะทุกคน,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 นช่องทางหค่ะชงทางหรอคะก็ที่สโลชากินิกมี2ที่นะคะจังหวัดชัยนาทกับปทุมธาน,นีค่ะถ้าใครสนใจทักได้เลยนะคะเข้าไปที่แฮชแท<า>็กอยทุยดแฮชแท็กสโลชากินิแฮชแท็กอ่า transformer f a ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงรูปหน้าโดยการใช้ฟิลเลอร์นะคะอย่าลืมนะคะก่อนไปอาจารย์จะฝากไว้เลยนะคะคนฉลาดใช้ต้องเลือกใช้ของที่มีออยอนะคะถ้าของไม่มีออยอหน้าคุณเป็นอะไรหน้าคุณนะคะทุกคนเจอหน้าคุณแล้วคุณเป็นอะไรคุณไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องกับใครได้เลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ